ไปธรรมชาติ
คือมันยืนประจำมันรุดเป็นช่องกำรอบเลยเนี่ย
มันเกะมันนั่นกัด
เอาปาก
ครับ
มีชื่อไหมอ่ะ
อันนี้ชื่อเจเจกับจุครับ
มันไปช่วยเลยความเพื่อความว่ามัน
จุไป
เลยลูก
อายุเท่าไหร่พ่อแม่มัน
ได้นะ
ทั้งหมดกี่ตัว
ตอนนี้ที่มีอยู่ 5 ตัวครับ
อันไอ้สองห้าตัวเลยใช่ไหม
5 ทั้ง2ตัวนี้ครับ
นี่มันแต่ตรงนี้
กับคือนี่โลกมันก็เอ็นปีนาฬิกาแต่เดียวพอเติมถึงการให้ไปช่วยในนู่นไหม
ปอนน้อยคำปอนหนอกปอนไหน
เนี่ย
เนี่ย
ห้า
จับทีละจับ จับนู่นเบียวไว้เดี๋ยวหน้า รู้เวน
อันนี้คอกใหม่คอกเก่า คอกใหม่คอกเก่าเฉพาะลูกนะ
ลูกมันพี่ยิ่งลูกบอลอย่างนี้นะ50,000ขึ้นอ่ะ
ไอ้ เดี๋ยวการนับเลย เป็นมุ้งมัน
ครับเดี๋ยวกับปอหนาครับ
ตัวขนาดนี้ประมาณราคาเท่าไหร่
ประมาณ50,000อ่ะพี่ลูกป้อนอ่ะนะ ไอ้นี่มันก็อยู่ใน KPI พี่ ไอ้นี่นะไอ้นี่นะหน้าปีที่เดียว
มันต้องจ้องน้ำร้อนก่อนไปเลย
เอาฮะ
มันต้องตายนะเย็นก็หลับ
พี่ไอ้เมียแคทค่อยเอากันพี่นะเอาพวกนี้เอา
ถ้าติดนิดเดียวได้ไหม
อันนั้นไก่อันนั้นไก่ไก่มาอันมาเอาตัวไหน
เอาตัวอย่างอาหารมาก็ได้
ไก่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ยายอุ้ม
ทุกครั้งเหมือนกับเด็กกันนะ ได้กินได้กิน
กา
โอ้มันไก่ชนบ่อตา
จ่าย ปีกปีกปีก มาแต่ไม่ต้องกลัว
ครับทุกตอนเช้าครับ
ทุกตอนเช้าแล้วก็กระบวนการอาหารวันละกี่ครั้งเนี่ย
3 ครั้ง
3 ครั้ง
ปีเราได้แต่ได้ปีสองครั้ง
ปีนึง
มันแล้วแต่ปีเลย
แต่
น้องแสดงตอนที่ว่าทำให้อาหารให้หน่อย
แต่ถ้าติดการอาหาร
อุ้มไปก็ได้อุ้มไปก็ได้ไป นั่นแหละ เอาตัวโน้นอีกทีนึงตอนนี้พอยังพี่ปั๊บ
เราให้วันกี่ครั้ง
วันละสาม สองครั้ง
3 ครั้งครับ
สามครั้ง
ประมาณได้3 ชั่วโมง
เนี่ยจดไว้ หมดเตมานั่งเรียกว่าหมดเตลังวะ
มานั่งได้ ที่เพื่อนมันจะได้ตัวคลอกเล็กจะได้ตัวเดียวครับ
อืม
และคลอกที่สองก็มันได้3 ตัวแต่ว่าที่มันคลอกเล็ก แล้วอีกคลอกหนึ่งไอ้ฝนตกน้ำท่วมรังนะช่วงเข้าดูคนพอดี
มันกินอะไรอ่ะ
พวกเม็ดทานตะวันและข้าวโพดและผลไม้ต่างๆครับ เช่นมะละกอสุกกล้วยน้ำว้าก็มีอาหารเสริมพวกอาหารเม็ดสีอะไร ต่างๆครับ แก้ว แก้วจ๋า แก้วจ๋า ปึ๊ด ปึ๊ด สวัสดีเปลี่ยน
ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีต้อนรับ บลูมาคอนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่เราเลี้ยงเอาใจใส่ให้ความรักแล้วก็ได้ทำตามหลักวิชาการนะครับก็จึงได้มีผลผลิตออกมาอันนี้เป็นรุ่นที่2แล้วก็เป็นชุดแรกของปีนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ มันตรงกับตัวดัชนีชี้วัดความสำเร็จของสัตว์ป่าหายากขององค์การสวนสัตว์ที่เราจำเป็นจะต้องเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์นะครับ